ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพระแรม สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีเถาะ ตรงกับวันอาภากร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ให้ใจถึงถึงหน่อยนะคะ เพราะคุณจะโดดเด่นในด้านไอเดียที่ไม่เหมือนใคร แต่ก็มักจะปอดเวลาที่ลงมือทำจริง เพราะกลัวความล้มเหลว เหมือนความสำเร็จลอยอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว เพียงแค่คุณเอื้อมมือไปคว้าเท่านั้น การเงิน คุณใช้เงินเก่ง และใช้ตามใจตัวเองเสียเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งเพื่อคนที่คุณรักแล้ว ถึงไหนถึงกัน แต่ยังดีที่คุณหาเงินได้มาก ทำให้การเงินของคุณยังคล่องตัวดีอยู่ค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักต้องแย่งชิง มีคู่แข่งหัวใจก็ไม่ได้เกรงกลัว คุณมั่นใจตนเองมาก คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติ หรือได้พบรักจากการเดินทางไปต่างประเทศ ครอบครัว คนรัก อย่าตึงเครียดในเรื่องครอบครัวจนเกินไปนะคะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ต้องอาศัยความสงบสยบเคลื่อนไหว งานที่ทำอยู่จะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ และมักจะทำให้คุณลังเล ควรหาที่ปรึกษาให้คำแนะนำก่อนการตัดสินใจ แต่หากสามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจในวันนี้ได้ ก็ให้เลี่ยงไปก่อน หากมีคู่แข่ง คุณก็จะรู้สึกเป็นรอง ต้องหากลยุทธ์ที่ดีในการเอาชนะ การเงิน การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ใช้เงินทุนเพิ่ม เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นการเดินทางไปยังที่ใหม่ หรือเปิดกิจการใหม่ แต่ก็มักจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี งานที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดที่ หรืองานค้าขายออนไลน์ ค้าขายข้ามชาติ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักจะสมหวังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในช่วงที่ผ่านมา วันนี้จะคลี่คลายให้คุณรู้สึกเบาใจและมีความสุขมากขึ้น คนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่คุณรอคอย สีมงคล สีเขียว เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานค้าขาย อาหาร ต้นไม้ ปุ๋ย เคมีภัณฑ์ต่างๆ จะก้าวหน้ารุ่งเรืองดี มีเกณฑ์ได้โชคทางการงานจากผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีชื่อเสียง งานด้านอื่นๆ ก็จะราบรื่น ได้รับความเมตตาเอ็นดู ให้ใช้โอกาสนี้ในการขอเลื่อนขั้น หรือเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสสมหวังสูง การเงิน วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะมีคนที่จ้องจะเอาเปรียบคุณ ให้ระวังการถูกโกง ถูกแกล้งให้เสียเงิน หรือหลอกลวงเงินออกจากกระเป๋าคุณ ซึ่งส่วนใหญ่คุณก็จะรู้ทันและไม่ใจอ่อน หาเงินยาก แต่ก็ยังพอเอาตัวรอดได้ งานสีเทาจะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนที่รอคอยบุตรทายาท วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ได้คนมีบุญมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว ส่วนคนโสด แอบเจ้าชู้ รักชอบหลายคนในเวลาเดียวกัน แถมยังไม่คิดจะเลือกไว้สักคนซะด้วย แต่อย่างไรคุณก็มีโชคในด้านความรักค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน โอกาสดีๆในด้านการงานกำลังมาถึง งานที่รอคอยจะสมหวังดังตั้งใจ คุณจะมีความสุขกับงานที่ทำ และทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่สะดุด วันนี้คุณมีพลังล้นเหลือที่จะทำงานตรงหน้าให้สำเร็จได้ทุกประการอย่างมั่นใจ บางคนจะมีลาภลอยอีกด้วย การเงิน เพื่อนเก่า คนรักเก่า จะเข้ามาช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน หนี้เก่าที่คุณคิดว่าจะไม่ได้คืน วันนี้จะได้คืนกลับมาอย่างปาฏิหาริย์ ขอให้คุณเข้าไปทวงถามได้เลยค่ะ ธุรกิจอาหาร ดอกไม้ เสริมสวย จะทำเงินให้คุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสด ระวังอยู่ๆก็ต้องตกไปเป็นน้อย กินน้ำใต้ศอกแบบไม่รู้ตัว ระวังลูกหลานในปกครองจะถูกหลอกลวง หรือถึงขั้นถูกพาหนี ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนคนมีคู่ ให้หักห้ามใจกับการถูกยั่วยวนให้ดี เพราะปัญหาในครอบครัวจะตามมาแบบยากจะหวนกลับมาเหมือนเดิมได้อีก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ธุรกิจการงานขนาดใหญ่หรือหลักทรัพย์สูงๆจะก้าวหน้าและสร้างชื่อเสียงความมั่นคงให้กับคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับช่วงงานต่อจากครอบครัว ซึ่งเป็นงานที่มั่นคงอยู่แล้ว การเงิน หากคุณทำงานกับคนที่มียศตำแหน่ง จะสามารถทำเงินได้มาก งานทุกแขนงจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในเรื่องการเงิน งานที่ติดต่อกับคนต่างชาติจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักสุขงอม มีเกณฑ์ที่คู่รักที่รักกันมานาน จะได้ร่วมตกลงปลงใจเข้าพิธีวิวาห์ หากทะเลาะหรือแยกกันอยู่ วันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ถือเป็นวันดีในการเข้าไปง้อขอคืนดี ส่วนคนโสดสนิท บางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะจีบใคร แต่วันนี้คุณมีแผนการดีๆ ที่จะเอาชนะใจคนที่คุณหมายตาไว้แล้ว สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นในการงานดี งานที่คุณทำอยู่จะมีความมั่นคงมากขึ้น มีความคิดอยากจะเปิดกิจการเป็นของตนเอง หากเริ่มต้นวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่จากผลงานที่คุณทำมาดีแล้ว แต่คุณก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าใดนัก เนื่องจากคาดหวังไว้สูงกว่านี้ ปล่อยวางบ้างนะคะ วันนี้คุณมีโชคทางการเงิน และมีโอกาสที่ดีในการหารายได้เพิ่มในหลากหลายทาง ความรักและครอบครัว ครอบครัวอบอุ่น มีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์กันในระหว่างคนในครอบครัว หรือเพื่อนฝูงที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน จะมีความสุขเป็นอย่างดี คนโสด ครอบครัวสำคัญและอบอุ่นกว่าการมีคนข้างกาย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน หากร่วมหุ้นกับใครอยู่ ให้ระวังการถูกโกง ถูกหักหลัง จำเป็นจะต้องพิจารณา และระมัดระวังให้มากในเรื่องการลงทุนที่มีหุ้นส่วน หรือการลงทุนด้วยเงินจำนวนมาก วันนี้ให้งดการตัดสินใจใดๆที่สำคัญ เพราะมีเกณฑ์สูงที่คุณจะต้องพบกับปัญหาที่ยากจะแก้ไข คนที่ทำงานที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ ก็ให้ป้องกันและอย่าประมาทเด็ดขาดค่ะ การเงิน คุณชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ใช้เงินเสี่ยงๆ หรือลงทุนอะไรแบบที่มีความเสี่ยงสูง วันนี้อาจต้องลุ้นกันอย่างหนัก ว่าจะได้หรือเสีย ยังไงก็เพลาๆความมือเติบ และระมัดระวังความใจร้อนในการใช้เงินไว้บ้างนะคะ หากจะได้เงินก็มักจะต้องเหนื่อยยากก่อนจึงจะได้มา ความรักและครอบครัว ความรักจะทำให้คุณปวดใจ วันนี้ไม่เหมาะกับการเข้าหาใคร คุณจะไม่มั่นใจ และอาจต้องทนรับกับคำปฏิเสธ บางคนจะโดนบังคับจิตใจ ทำให้รู้สึกกดดัน ส่วนคนรัก ครอบครัว ให้หันหน้าเข้าพูดคุยกัน หากมีเรื่องไม่เข้าใจ อย่ามัวแต่นิ่งเงียบ เพราะจะยิ่งทำให้บรรยากาศแย่ลง คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในวันนี้ คุณต้องระมัดระวังอารมณ์ของตนให้มาก ความใจเร็วใจร้อนจะนำปัญหามาให้ ทั้งในด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ ระวังโรคฉับพลัน เช่น ฮีทสโตรก เป็นลม และอุบัติเหตุ ควรทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่า รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน งานตรงหน้ามักจะไม่เป็นไปดังใจ เมื่อเกิดความผิดพลาด คุณก็จะเสียขวัญง่าย ทำให้ไปต่อไม่ได้ เมื่องานไม่เดิน จึงเกิดปัญหาขึ้นตามมาอีก วันนี้เป็นวันที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกลัว ความวิตกกังวลและความเศร้า เพิ่มพลังบวกให้ตัวเอง แล้วลงมือทำ มิฉะนั้นจะเสียการเสียงานได้ค่ะการเงิน ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายตามใจ ถึงแม้จะมีเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็มักจะไม่เหลือเก็บ ซึ่งเป็นการประมาททางการเงินจนเกินไป ผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์ งานที่ต้องออกนอกสถานที่ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว รักในวันนี้ต้องใช้เงิน จะไปมือเปล่า ดูท่าจะไม่สมหวังคนโสดจึงต้องกระเป๋าหนักสักหน่อยเพื่อให้ได้ใจใคร คนมีครอบครัวคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ไม่พบปัญหามีปากเสียงหรือความไม่เข้าใจกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกายและความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ